อ่าโอเคครับน้อง ตอนนี้ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับวันนี้ก็จะมาเจอกันในคลิปติว organic chemistry Course Midterm นะครับ ตอนนี้พี่ก็จะ เอาเรื่องในบทของ aromatic เนี่ยมาเตรียมให้ดูนะครับ ก็ก่อนที่จะติวเนี่ยพี่ก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ก็คือตอนนี้คลิปรวมของพี่เนี่ยใครสามารถที่จะมาซื้อก็ได้นะครับ ยังเปิดขายอยู่ หรือว่าใครต้องการเรียน วี ไอ พี ตัวต่อตัวนะครับ ผ่าน Google Meet หรือว่า ไลน์ ก็สามารถติดต่อพี่กบได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการติวแบบ Intensive นะครับ ถามตอบได้แบบ Real Time แต่ว่า คนที่ซื้อคลิปรวมไป ก็ถามตอบได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่ามันอาจจะช้านิดนึงนะ เพราะว่า พี่ก็ จะตอบให้ในช่วงเวลาที่ว่าง แต่รับรองว่าทุกคำถามได้การตอบแน่นอนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยเรื่องที่พี่จะสอนวันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญมาก ความรู้ตรงนี้ที่พี่ให้เนี่ยน้องสามารถทำโจทย์ได้หลายข้อเลยนะครับ เกี่ยวกับ aromatic นะครับ หัวข้อความรู้วันนี้ก็คือจะเป็นผลของหมู่แทนที่นะครับ ที่มีต่อความเร็วในการเกิด ปฏิกิริยานะครับ ของวงเบนซีนนะครับ ตัวนี้นะเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่ะโอเค พอเสร็จแล้วเนี่ยลักษณะของตัวโจทย์เนี่ยนะเขาก็จะให้สารมาเลยปั๊บเลยสังเกตดูว่ามันก็จะเป็นวงเบนซีนที่มีหมู่แทนที่มาเกาะอยู่แล้วทุกหมู่นะครับ แล้วถามว่าถ้าเราเอาหมู่ที่สองเนี่ยไปเกาะเนี่ยอันไหนมันจะเกิดเร็วหรือเกิดช้า กว่าตัวเปรียบเทียบของมันก็คือเบนซีนเบนซีนนี่เป็นตัวกลางในการเปรียบเทียบนะครับ เวลาเขาพูดว่าเกิดเร็วกว่าหรือเกิดช้ากว่า ก็หมายความว่าเกิดเร็วกว่าเบนซีนหรือช้ากว่าเบนซีนปกตินั่นเอง ก็คือวงเบนซีนล้วนๆนะนะที่ยังไม่มีอะไรมาเกาะนะครับ โดยผลของหมู่แทนที่ที่ทำให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วหรือเกิดช้า กว่าเบนซีนเนี่ยนะครับ เราก็จะดูหมู่แรกที่มันเกาะเนี่ย โดยพี่ก็จะแบ่งประเภทหมู่ไว้อย่างนี้นะ ก็คือ ถ้าวงเบนซีนของเราเนี่ย มันเป็นหมู่ โอ เอช นะครับ อ่า โอ อาร์ นะครับ หมู่ตระกูลพวกไนโตรเจนนะครับ แล้วก็ หมู่ R นะครับ สุดท้ายก็คือหมู่ X นี่ จำไว้เลยว่าสามหมู่นี้นะครับ นี่สามหมู่แรกนะ ตัวเนี้ย มันจะกำหนดนะครับ กำหนดตำแหน่งออโต้กับพาร่าแล้วก็เกิดเร็ว นี่ติ๊กเอาไว้ หมายความว่าถ้ามีหมู่พวกนี้มาก่อนเนี่ย หมู่แทนที่หมู่ที่สองก็จะเข้าที่ตำแหน่งถัดสองกับ ถัด เอ้ย ถัดหนึ่งกับถัดสามเบนซีนนะครับ โทษนี่คือถัดหนึ่งนะ พาร่านี่คือ ถัดสามนะครับ พวกนี้เกิดเร็วนะครับ ส่วนอีกหมู่หนึ่งนะ หมู่หนึ่งก็คือหมู่ X นี่ หมู่ X นี่ก็คือ กำหนด O P เหมือนกัน แต่ว่าจะทำให้ปฏิกิริยาเกิดช้านะครับ นี่ กำหนด O P แต่เกิดช้านะอ่า จำทิกตรงนี้ไว้นะครับ ตอนนี้หมู่อีกประเภทหนึ่งใช้สีน้ำเงินนะ ก็คือพวกนี่ C double bond O นะครับ พวก ซี เอ็น นะครับ แล้วก็ พวกซัลโฟนี่ แล้วก็พวกไนโตรนะครับ นี่ ไอหมู่พวกเนี้ย มันจะทำให้เกิดช้าหมดทุกหมู่เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นหมู่ที่กำหนดตำแหน่งที่เรียกว่า meta meta ก็คือถัดสองนั่นเองนะครับ นี่ ไดอะแกรมพวกนี้เดี๋ยวเราจะใช้กันในการทำข้อสอบนะครับ น้องต้องจำหมู่พวกนี้ให้ได้นะ อันนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะครับ นี่หมู่พวกนี้สำคัญมากเลยทีเดียวนะ เป็นทริคที่เราต้องจำให้ได้ อ่ะมาดูตัวอย่างกันข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าสารข้อใดเกิดปฏิกิริยาโบรมิเนชันกับ บี อาร์ ทู เอฟ อี บี อาร์ สาม ได้เร็วกว่าเบนซีน ชื่อปฏิกิริยาน้องไม่ต้องไปสนใจนะครับ จะเป็นปฏิกิริยาหาเหวอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องมาสนใจ สนใจแค่ว่าเกิดเร็วหรือว่าเกิดช้ากว่าเบนซินเท่านั้นพอนะครับ เออตอนนี้ก็ถามว่าอันไหนที่เกิดได้เร็วกว่า เราก็มาดูทีละตัวว่ามันจัดอยู่ในหมู่ประเภทไหน อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับ ซี เอช สาม เนี่ยจัดว่าเป็นหมู่ R ถูกต้องป่ะ R ก็ตรงกับตรงนี้ไง เออ R นี่ทำให้เกิดอะไรครับ เกิดเร็วใช่ไหมเออเขาไม่ได้ถามตำแหน่ง ortho para นะเขาถามแค่ว่าเร็วช้าเพราะนั้น R ก็เกิดเร็ว แล้วก็ติ๊กเอาไว้ตัวนี้เร็ว ต่อไป โอ ซี เอช สาม อันนี้จะอยู่ในประเภท โอ อาร์ นะครับ R คือ แอล คิว อ่ะ นี่ก็คือตรงนี้ โอ อาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ทำให้เกิดอะไร เกิดเร็วนะ เออ ไนโตร นี่ ไนโตรตรงกับตรงไหน ไนโตรก็ตรงกับตรงนี้นะครับ นี่ ทำให้เกิดอะไรครับ เกิดช้านะครับ คลอรีน จัดว่าเป็นหมู่ X X ก็คือตรงกับตัวนี้นะ X กำหนด โอ พี แต่ว่าเกิดอะไร เกิดช้า เนี่ยน้องก็แค่ติ๊กว่าช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง น้องก็สามารถตอบคำถามได้แล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถามว่าสารใดเกิดได้เร็วกว่าเบนซีน ก็ตอบ choice A นะครับ คือ A กับ B นะครับ อ่า เรียบร้อย ตอนนี้เดี๋ยวมาดูข้อที่สองนะ ข้อที่สองนี้พี่ตัดเนื้อหาตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปวางไว้ในข้อสอง เลื่อนไปก่อน เฮ้ย โอ้โอ้เลื่อนเกิน ไงเนี่ย แป๊บนึงนะครับ อยู่ไหนเนี่ย อืม แป๊บนึงนะครับ โอเค อ่ะ นี่ข้อสองนะ เลื่อนเพลิน อ่ะ ตอนนี้มาดูกันข้อที่สอง เหมือนเดิมนะครับ ตัวไหนเกิดได้เร็วกว่าเบนซีนน้องก็เทียบดู เอ็น โอ ทู นะครับ อ่ะ ตัวนี้ เอ็น โอ ทู ตรงกับหมู่ประเภทไหน หัวปากกาไม่ดีเลย นี่ แป๊บนึงนะครับ ทำไมเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ อ่ะ โอเค อ่ะ ตอนนี้ เอ็น โอ ทู นะครับ เอ็น โอ ทู ก็ตรงกับตัวนี้ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เมาส์มันเป็นอะไรของมัน โอเค อ่ะ เอ็น โอ ทู นะครับ ตรงกับตัวนี้ ตัวนี้ก็เกิดอะไรครับ เกิดช้านะครับ ตัวนี้เกิดช้า ต่อไป ซี เอช สาม อันนี้คือหมู่ R R นี่คือเกิดอะไรครับ นี่ ตรงนี้เห็นป่ะ R นี่เกิดอะไร เกิดเร็วนะครับ ติ๊กเอาไว้ ต่อไป ซี แอล นะครับ ซี แอล ตรงกับหมู่ X อ่า X นี่เกิดอะไรครับ เกิดช้าป่ะ ช้า นี่ติ๊กเอาไว้ โอ ซี เอช สาม จัดอยู่ในประเภท โอ อาร์ นะครับ โอ อาร์ นี่อยู่ในโซนนี้ทำให้เกิดอะไรครับ เกิดเร็ว นี่ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ละ ตัวที่เกิดเร็วกว่าเบนซีน เห็นป่ะ พี่จะไม่สนใจชื่อปฏิกิริยา จะสนใจ keyword แค่ว่าเร็วหรือว่าช้านะครับ ตัวนี้ตัวที่ทำให้เกิดเร็วก็คือ B กับ D นะครับ ก็ตรงกับ choice ที่ สี่ อ่า เรียบร้อย อ่า โอเคครับ ตอนนี้ก็มาดูข้อที่สามต่อนะครับนะเดี๋ยวตัดไดอะแกรมเทพของเรามาก่อน นี่นะครับสำหรับข้อสามเนี่ยเขาบอกว่าตัวใดเกิดปฏิกิริยาโบรมิเนชันได้ช้ากว่าเบนซีน ชื่อปฏิกิริยาไม่ต้องมาสนใจนะครับ สนใจแค่ว่าเกิดช้าหรือเกิดเร็ว ข้อนี้เกิดช้านะครับ แล้วก็มาดูนะ ซี เอ็น ซี เอ็น ก็ตรงกับหมู่นี้ ถูกต้องป่ะ ตัวนี้ทำให้เกิดอะไรครับ เกิดช้า นี่ติ๊กไป โบรมีน โบรมีนนี่คือตัว X นะครับ X อยู่โซนนี้ก็ทำให้เกิดอะไรเหมือนกัน เกิดช้าเหมือนกันนะครับ เอ็น เอช สอง จัดอยู่ในประเภทตัว N นะครับ N นี่ทำให้เกิดอะไรครับ ติ๊กๆไว้คือเกิดเร็วนะครับ ส่วน ซี สอง เอช ห้า นะครับ ตัวนี้ก็คือหมู่ R นะครับ หมู่ R ตัวนี้จัดอยู่ในโซนนี้ อันนี้ก็ทำให้เกิดอะไรครับ เกิดเร็ว แต่ว่าข้อนี้ถามว่าข้อใดเกิดช้ากว่า ช้ากว่าก็ต้องเป็น A กับอะไรครับ A กับ B นะครับ อ่า เรียบร้อยนะ นะครับ ข้อนี้ เฮ้ย เลื่อนแป๊บหนึ่งนะ ตอบ A กับ B อ่ะ ตอนนี้มาดูข้อที่สี่กัน เหมือนเดิม อ่า ก็คำถามมาซ้ำเดิมนะครับ สารข้อใดเกิดโบมิเนชันได้ช้ากว่าเบนซีน อ่า ข้อนี้สนใจคำว่าช้ากว่านะ แล้วก็มาดู โอ ซี เอช สาม จัดอยู่ในประเภท โอ อาร์ อันนี้เคยบอกไปแล้วนะครับ โอ อาร์ คือตรงนี้เกิดเร็ว บี อาร์ จัดว่าเป็นหมู่ X นะครับ อ่า หมู่ X เกิดอะไรครับ X ก็คือเกิดช้านะครับ ซี เอช โอ ก็คือหมู่ C double bond โอ เอช นะ ตรงนี้ชอบเจอหลอกกัน C double bond โอ เอช ก็จัดอยู่ในโซนของคาร์บอนิลตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เกิดอะไร เกิดช้า อันนี้ ซี เอช สาม อันนี้เป็นหมู่ R นะครับ หมู่ R อยู่ในโซนนี้ทำให้เกิดอะไรครับ เกิดเร็ว เออ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถามว่าตัวใดเกิดได้ช้ากว่า ก็ตอบไปว่า B กับ C นะครับ นะ ช้อยแรกนะ เรียบร้อย ต่อมามาดูข้อที่ห้าบ้างนะครับ ปื๊ด หน้า เลื่อนขึ้นไปหน่อย จะได้เห็นชื่อข้อ เหมือนเดิม ข้อใดเกิดได้ช้ากว่าเบนซีน นี่ ซี เอ็น เจอบ่อยแล้วเนี่ย ซี เอ็น อยู่ในโซนนี้นะครับ นี่ โซนนี้ก็คือโซนช้า ตัวนี้คือหมู่โพพิล ทั้งหมดเนี่ยเป็น แอลคิว นะ ก็คือจัดว่าเป็นหมู่ R นะครับ หมู่ R อยู่ในโซนนี้ เกิดอะไรครับ เกิดเร็ว โบมีนจัดเป็นตัว X นี่ X ตัวนี้ก็คือเกิดอะไรครับ เกิดช้า โอ เอช โอ้ ชัดเจนเลย โอ เอช คือหมู่นี้นะครับ ตัวนี้ก็เกิดเร็ว ดังนั้นข้อนี้ถามว่าตัวใดเกิดได้ช้ากว่าเบนซีน ก็คือมี A กับมี C choice ก็จะเป็น choice ที่สามนะครับ นี่ ตอนนี้ข้อหกในคำถามมันเริ่มเปลี่ยนแนวบ้างละนะมาดูกัน ปื๊ด เขาบอกว่าสารใดทำปฏิกิริยาโบมิเนชันได้ผลิตภัณฑ์ที่มีหมู่แทนที่ออโต้กับพาร่าเฮ้ย ข้อนี้มันไม่ได้ถามเร็วกับช้านะ มันถามตำแหน่งนะครับ นี่ ออโต้กับพาร่าคือควบคุมตำแหน่ง O กับ P นะ อ่ะ เราก็มาดูกัน ซี แอล จัดว่าเป็นหมู่ X X นี่พี่บอกแล้วกำหนด โอ พี นะครับ อ่ะ ติ๊กไว้ก่อน กำหนด โอ พี ต่อไป เอ็น เอช สอง ก็คือหมู่พวกไนโตรเจน ไนโตรเจนก็กำหนดเลยครับ โอ พี เช่นเดียวกัน นี่ ต่อไป ซี เอช โอ ก็คือ C double bond โอ เอช นะ ก็คือเป็นหมู่คาร์บอนิลนะครับ คาร์บอนิลก็กำหนดตำแหน่งนะครับ เมตา ซี สอง เอช ห้า ตัวนี้เป็น R นะครับ R ก็คือกำหนดอะไร โอ พี ใช่ไหม เรียบร้อย ดังนั้นตัวที่กำหนด โอ พี ก็มีสองตัวคือมี A แล้วก็ มี B แล้วก็ D นะ มีสามตัวนะ ไม่ใช่สองตัว A B D นะครับ ซึ่งก็ตรงกับ choice ที่สี่ อ่ะ มาดูข้ออื่นมั่ง ปื๊ดนี่ดูข้อนี้ เหมือนเดิมข้อนี้ถามว่าสารใดเกิด bromination ได้ผลิตภัณฑ์หลักที่ ortho para ไม่ได้ถามเร็วช้าแต่ว่าถามชื่อตำแหน่งนะครับอ่า ก็มาดู ซี เอ็น ก่อน ซี เอ็น เนี่ยกำหนดอะไรครับกำหนด meta คือ M นะติ๊กไว้ บี อาร์ หมู่ X นี่ X อยู่ในโซนนี้กำหนดอะไร โอ พี ทำบ่อยๆนี่จะเริ่มจำได้แล้วนะครับ เอ็น เอช สอง ก็คือหมู่ไนโตรเจนไนโตรเจนนี่กำหนดอะไรครับ โอ พี ป่ะ เออ ซี สอง เอช ห้า อันนี้หมู่ R นะครับ หมู่ R ตัวนี้ก็กำหนดอะไร โอ พี อ่า ดังนั้นข้อนี้มีสารที่กำหนด โอ พี อยู่สามตัวคือ B C แล้วก็ D นะครับนี่กากบาทไป โอเค อ่ะต่อไปเป็นตัวที่เก้านะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมชื่อปฏิกิริยาไม่ต้องสนใจเขาถามว่าเกิดที่ตำแหน่ง ortho กับ para อีกแล้วนะครับอ่ะแล้วก็มาดู ไซยาไนด์ ซี เอ็น ที่ตำแหน่งไหน meta นะครับ ตัวนี้โพพิลจะว่าเป็นหมู่ R ครับหมู่ R ก็กำหนดตำแหน่ง โอ พี นะครับ อืม ต่อไปโบมีนจัดว่าเป็นตัว X X นี่กำหนดอะไรเหมือนกัน โอ พี นะครับ ต่อไป โอ เอช โซนนี้เลยเนี่ย โอ เอช ก็กำหนด โอ พี นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเป็น บี ซี ดี เช่นกันอีกนะครับ อ่า เรียบร้อย ตอนนี้มาดูข้อ สิบ บ้าง โอ้ ข้อสิบนี่ถามแหวกแนว ข้อนี้ถามว่า ตัวใดเกิดที่ตำแหน่ง meta เห็นไหมชื่อวิทยาพี่ไม่ได้สนใจเลยนะครับ โจทย์แนวนี้ก็สนใจแค่ว่าเร็วช้าหรือว่าที่ตำแหน่งไหนเท่านั้น ก็มาดู โอ เอช ก่อน โอ เอช นี่กำหนดตำแหน่ง โอ พี นะครับ ซี สอง เอช ห้า อันนี้หมู่ R นะ หมู่ R นี่ก็คือกำหนด โอ พี เช่นเดียวกัน ส่วน บี อาร์ อันนี้เป็นหมู่ X X ก็กำหนดอะไร โอ พี นะครับ ซี เอ็น ชัดเจน นี่กำหนด meta เห็นไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบไปเลยว่าสาร D เท่านั้น นี่ช้อยที่หนึ่งนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะดูข้อถัดมา ข้อสิบเอ็ด ข้อนี้ก็ ถามตำแหน่ง meta อีกนะครับ เออ อ่ะ แล้วก็มาดู ซี เอช สาม เป็น R R นี่กำหนด โอ พี นะครับ น่าจะจำได้แล้วนะ เจอบ่อยนะครับ โอ ซี เอช สาม ก็คือ โอ อาร์ โอ อาร์ ก็กำหนด โอ พี เช่นเดียวกันนะครับ ไนโตร ไนโตรคือหมู่ตรงนี้ นี่โซนท้ายสุดเลย นี่กำหนด meta นะครับ ซี แอล นี่คือ X X ก็กำหนดละ โอ พี นะครับ อืม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถาม meta meta ก็ต้องเป็นตัว C นะครับ ก็ตรงกับ choice ที่หนึ่ง เห็นไหมอ่ะ ดูกันหมดแล้วนะครับข้อนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ต้องการจะบอกว่าโจทย์ประเภทนี้ ออกออกทุกปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในข้อสอบหรือใน EduFarm นะ เพราะฉะนั้นไดอะแกรมตรงนี้ที่พี่ให้เนี่ยค่อนข้างจะมีความสำคัญนะครับ ให้น้องจำให้ได้และมันจะ ช่วยประโยชน์ในการที่น้องทำข้อสอบหรือทำแบบฝึกหัดได้ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ